สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอติการวันทอง เลขที่ 2 ชั้นปริญญาตรีปีที่1/1 วันนี้จะมาเสนอเรื่องมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จะเป็นยังไง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มนุษยสัมพันธ์ที่ดี คือการมีบุคลิกภาพที่เหมาะสม และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้จักระงับอารมณ์ของตนเอง หลักของมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คือการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โดยใช้หลักปฏิบัติที่ว่า เมื่อเราต้องการสิ่งใด ผู้อื่นก็ต้องการสิ่งนั้นเช่นกัน หรือเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ 5 ความสำคัญ และความจำเป็นของการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 1. บุคคลจะมีความสามารถมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ จะต้องรู้จักตนเอง ผู้อื่น สังคม สภาพแวดล้อม จึงจะสามารถปรับตัวให้ดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัว สังคม และประเทศชาติได้อย่างมีความสุข 2. แนวคิดและหลักมนุษยสัมพันธ์ในการทำงาน เป็นสิ่งสำคัญสำหรับบุคคลที่จะต้องยึดถือ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และความเหมาะสมกับบุคคลอื่น ๆ ต่อไป 3. หลักมนุษยสัมพันธ์ทั่วไป เป็นสิ่งสำคัญสำหรับบุคคลที่ต้องยึดถือเป็นหลัก เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมีความเหมาะสมกับบุคคล 4. การทำงานร่วมกันในองค์กรให้สำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยดีนั้น ทุกคนจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จึงจะช่วยให้การทำงานสำเร็จ 5. การทำงานให้เกิดประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายเพื่อผลผลิตอันสูงสุดนั้น บุคลากรในหน่วยงานจะต้องมีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการร่วมมือกันทำงาน การสร้างมนุษยสัมพันธ์ในหน่วยงาน จึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมาก และจะช่วยให้บรรยากาศการทำงานเต็มไปด้วยความสุขค่ะ